สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OWAISTBOY นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่นะครับ เป็น Sneaker Daily Update นะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวง sneakers กันแบบสั้นๆ กระชับกระชับไวๆนะครับ ว่ามีตัวไหนออกตอนไหนอะไรน่าสนใจ หรือถ้าผมเจอรองเท้าที่ผมชอบก็จะมาอัปเดตกันในคลิปนี้เนาะ มาตัวแรก ตัวแรกเป็นนี่ครับ Nike Air Max เก้าสิบห้า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปข้างๆ ไว้ตลอดแล้วกัน ก็คือ Nike อ่ะหยุดผลิตตัวนี้ไปสักพักหนึ่งเนาะเท่าที่ผมจำได้ ผมเคยมีด้วยไอ้ Air Max เก้าสิบห้า เนี่ยใส่สบายมาก ผมมีสีขาว มันเป็นขาวน้ำเงินที่ G-Dragon ใส่อะครับ ขายไปแล้วไม่น่าขายเลยตอนนี้เสียดายมาก ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Air Max เก้าสิบห้า สี Bubble Neon นะครับ เขาบอกว่าจะผลิต หนึ่งหมื่น คู่เว้ย แต่ว่าจะออกเดือนเมษา อันนี้คือผมได้ข้อมูลนี้มาจาก Hypebeast ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าแม่งน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าสีนี้แม่งโคตรสวย เห็นไหม ตัวแอร์แม่งเป็นแบบสีเขียวนีออน เอ้ยผมขึ้นรูปไปให้ดูดีกว่า เออ อันนี้ก็น่าสนใจมากครับ ใครเป็นแฟน Air Max เก้าสิบห้า ก็ห้ามพลาด คิดว่า resale น่าจะขึ้นแน่นอน เพราะว่าทุกคนแม่งกำลังคิดถึงไอ้โมเดลนี้ แล้วก็เหมือน Nike ก็เริ่มเอาไอ้โมเดลนี้กลับมาทำใหม่แบบ collab แบรนด์นู้นแบรนด์นี้อยู่ก็หาซื้อยากพอสมควร แล้วก็ตัวต่อไปเป็นรองเท้าวิ่งอ่ารุ่น เอ้ยรองเท้าวิ่งแบรนด์ Altra ครับ รุ่น Team ไฟว์ บี โอ เอ collab กับ And Wonder สวยมาก ไอ้ บี โอ เอ ก็คือไอ้นี่ไว้ทุกคน มันคือไอ้ระบบลูกบิดล็อกเชือกแบบถ้าของ Salomon มันจะเป็นตัวรูดเนาะรูดเข้ารูดออกเพื่อผ่อนเชือก แต่ว่าไอ้ บี โอ เอ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบหมุนเอา หมุนเข้าหมุนออกแล้วแบบมันก็จะรัดหน้าเท้าเราอัตโนมัติใช้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้มัน collab กับ And Wonder ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้า outdoor ที่เขาทำเสื้อแบบพวกเสื้อทนน้ำทนฝนทนหิมะอะไรเงี้ยครับ ก็ชื่อดังพอสมควร แล้วก็ที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันสวยมาก ขึ้นรูปไว้เนาะ ดูที่รูปแล้วกัน มันสวยมากแต่ผมก็จะหันหน้าจอนี้ให้ดูเหมือนเดิม เนี่ย พื้นเป็นไวแบมครับ ส่วนหน้าผ้าเนี่ยน่าจะเป็นหน้าผ้า หน้าผ้าเดิมของไอ้ตัวทีมไฟนี่แหละ ตอนนี้ก็ขายแล้วแหละ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ครับ สวยมากแล้วก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่าแน่นอน พื้นเป็นไวแบมด้วยทนทาน แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมาคุยกันวันนี้ก็เป็นนี่ครับ New Balance อีกแล้ว New Balance collab กับ Kith ที่โอซาก้าครับ ก็ตัวนี้มันจะเป็น เก้าเก้าหนึ่ง วี สอง เนาะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เก้าเก้าสอง อันนี้มันจะพิเศษมากเพราะว่ามัน collab กับ Kith ที่โอซาก้า แล้วก็คนที่จะซื้อก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอป Kith ที่โอซาก้าเพื่อ raffle สิทธิ์ซื้อเท่านั้น คือสีมันสวยมากเว้ย เนี่ย อันนี้เป็น เก้าเก้าหนึ่ง วี สอง สี Steel Blue แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เก้าเก้าสอง เป็น Light Baby Suede เนี่ย สวยมาก ผมคิดว่าถ้าสีนี้ไม่ collab แล้ววางขายธรรมดาแม่งก็ขายได้อยู่ดี เพราะว่ามันสวยมาก ถ้าใครเคยลอง เก้าเก้าหนึ่ง วี สอง ก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างใส่สบายครับ พื้นมันจะแข็งแข็ง ไม่ใช่แข็งพื้นมันจะแน่น แน่นแน่น firm firm ไม่เหมือน ไม่เหมือนพวก เก้าเก้าศูนย์ วี หก ที่มันจะมีทั้งแน่นทั้งนุ่มทั้งแข็งในตัวเดียวกันแบบเยอะๆอันเนี้ย แต่ตัว เก้าเก้า เก้าเก้าหนึ่ง วี สอง เนี่ย พื้นมันจะ firm firm เลย แน่นๆ ตึบๆเลยคิดว่าน่าจะใส่สบาย ผมเคยไปลองมา ก็ใส่สบาย ความรู้สึกอ่ะ มันน่าจะใส่สบายแน่นอน แต่ว่าผมใส่ไม่ได้ เพราะว่าไซส์มันไม่ตรงเท้าผมใส่แล้วมันค่อนข้างแบบหลุดส้นนิดนึงก็เสียดายมาก จริงๆก็มองตัวนี้อยู่เหมือนกันครับ วันนี้ก็สั้นๆ ไม่มีอะไรมาก มีมาอัปเดตกัน สาม คู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้อีกสักวันสองวัน โอเค บ๊ายบาย